สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเพนียดนกกวักสองทางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ก็ในตัวเพนียดเองนะครับ ก็จะใช้ลวดเหล็กสปริงอย่างดี แล้วก็ใช้ไม้ไผ่สานกรงอย่างดีนะครับ สำหรับไม้นี้เราก็มีการขึ้นทรงให้ดูสวยงาม จับถนัดมือ สามารถ ถือไปต่อนกได้นะครับ ลักษณะการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เราวางกับพื้นดิน อันนี้เราสมมุตินะ เราไปถึงเราก็เปิดเลยครับ มันก็จะมี ตัวเกี่ยวตรงนี้ใช่ไหม เราก็ ดึงขึ้นมา นี่ไปกดนี่ อันนี้เราก็นี่ครับ ดึง ดึงตรงนี้ขึ้น และอีก อีกข้างหนึ่งก็ทำลักษณะเดียวกัน ก็คือ ดึงตัวตบขึ้นมา แล้วก็กดลงนะครับ พอเรากดตัวล็อกลงเสร็จปุ๊บ ตัว ตัวเนี้ยนะครับ ตัวที่ เอ่อคอนที่นกมาเหยียบเนี่ย ก็จะเห็นไหมครับ มันก็จะมีกลไกของมันอยู่ ก็เราก็ใส่นกกวักล่อ หรือจะใส่หุ่นนกกวักปลอมในนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่พวก เอ็ม พี สาม เดี๋ยวทางร้านเราจะมีขายนะครับ ในเร็วๆนี้ ก็ใส่เข้าไปข้างในนี้เลย พอนก มาเหยียบปุ๊บ ก็จะตบ เห็นไหมครับ แป๊บเดียว ตบเร็วหนีไม่ทันแน่นอน นี่ตบ เดี๋ยวเราลองตบ ปุ๊บ เห็นไหม เห็นไหมครับ ก็วิธีการใช้งานก็ค่อนข้างง่าย เดี๋ยวเรามาดูประตูที่ ที่เอานกเข้ากันบ้างนะครับ ว่า อยู่ตรงไหน นี่นี่เอง เห็นไหมครับ ทางร้านเราทำประตูทางเข้า ตัวนกนะครับ ก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ ก็ดึงขึ้น แล้วก็ใส่นกเข้าไปตรงนี้ นี่นะครับ หรือเราจะใส่หุ่นปลอม ใส่ เอ็ม พี สาม ก็ใส่ไปด้านในนี้แล้วก็ปิด นี่นะครับ ก็ เป็น เพนียดนกกวักสองทางนะครับ ซึ่งร้านเราจะมีเพนียดนกกวัก หนึ่งทางด้วย ก็ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าข้างนี้ก็จะไม่มีเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเพนียดนกเขานะครับ และอุปกรณ์ต่อนกเขาต่างๆนะครับ มีใบมงใบไม้อะไรเรามีหมดเลยนะครับ ร้านเรา ก็มีหลายช่องทางในการติดต่อซื้อนะครับ ก็จะมีทาง ไลน์ มีทางเพจ แล้วก็มีทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่ขึ้นอยู่ใต้ นี่เลย วิ่งนี่เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วย หรือไม่ก็ไปเจอกันในเพจ Facebook ได้นะครับ
สำหรับสินค้าของร้านเพนียด A and D ร้านเรานะคะ ก็จะมีการบริการส่ง EMS ฟรีทุกจังหวัดในทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ไม่คิดเงินเลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะเก็บปลายทางเป็น COD นะคะ เราก็มีบริการเหมือนกันค่ะ ก็สั่งมาเป็นออเดอร์นะคะ เราก็จะส่งสินค้าให้ก่อน พอถึงหน้าบ้านของลูกค้าค่อยเก็บเงินมาให้เราก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ตามความถนัดหรือว่าความชอบของลูกค้านะคะ ว่าชอบจ่ายเงินก่อนหรืออะไรก่อน อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เราพยายามทำทุกช่องทางนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะ เข้าถึงสินค้าร้านเรามากที่สุดนะคะอ้อแล้วก็อีกอย่างนะคะ การรับประกันของสินค้าของเรานะคะ ภายใน เจ็ด วันนะคะ อย่างเช่นว่าระหว่างขนส่งอ่ะมีการกระแทกทำให้ของเสียหายอย่างเงี้ย ก็สามารถแจ้งมาที่เราได้ทุกช่องทางเลย เราก็จะตอบกลับไป แล้วก็มีการอ่าอาจจะเป็นการคืนเงินหรือว่าเปลี่ยนสินค้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการคุยหลังไมค์เราก็ไม่ได้ทิ้งทอดทิ้งลูกค้านะคะ เราก็ยังรับผิดชอบสินค้านั้นอยู่ ถึงแม้ว่าไม่ได้เกิดจากการเสียหายระหว่างขนส่ง แต่ระหว่างที่ใช้งานไปประมาณวันสองวัน กลไกมันอาจจะไม่ smooth ไม่ทำงานขนาดนั้น อาจจะตบไม่ไวอะไรเงี้ย ก็สามารถส่งมาให้เราแก้ได้นะคะ หรือไม่ก็เอาจากอุปกรณ์เราส่งไปให้ทางลูกค้าบางท่านเขาก็มีการทำเพนียดเองอะไรอย่างเงี้ยทำเองได้นะคะ ยังไงก็ฝากร้านเพนียด A&D ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ